สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอปบางกอกค่ะ
เบลบางกอกค่ะวันนี้
วันนี้เราอยู่
เราสองคนอยู่กันที่โครงการบ้านกลางเมืองราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะพี่แอฟ
ค่ะตรงเส้นถนนก็เป็นเส้นนครอินทร์พระราม5เลยเนาะน้องเบล
ใช่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะอยู่ภายใต้แบรนด์ AP ค่ะพี่แอฟ มาในคอนเซปต์นะคะ บ้านกลางเมืองที่อยู่ใจกลางเมืองค่ะ
เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ทั้งแบบวัยรุ่นคนทำงาน
ถูกต้องค่ะ คือส่วนโครงการที่นี่นะคะ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัยเลยค่ะ
ส่วนตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ตัวบ้านหลังนี้กันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ มาในที่ดินนะคะอยู่ที่ 17 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 180 ตารางเมตร มาในฟังก์ชัน
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ 2 ที่จอดรถ แล้วหลังนี้ค่ะ นอกจากเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว เรายังสามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้เนาะน้องเบลค่ะ
ใช่ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เลยเนอะว่าอยากจะทำเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าตัวบ้านเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ
ใช่ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงจอดรถนะคะโรงจอดรถก็ค่อนข้างกว้างเลยเนาะ จอดได้ 2 คันค่ะ SUV กับ Eco Car ได้เลย
ใช่ คือจอดแบบว่าได้2คันแบบ
ใช่
สบายๆเลยเนอะพี่แอฟ
รถกระบะก็ได้เนาะค่ะ
ได้นะความกว้างความลึกเนี่ยยังสามารถจอดได้อยู่ค่ะ
ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ถึงแม้ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยชอบที่จะปลูกต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่นะคะ ที่จะสามารถปลูกต้นไม้ได้เป็นไม้กระถางเนอะพี่แอฟแล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีทำโรงจอดรถให้แล้วนะคะ เป็นหลังคาในที่ร่มค่ะ ซึ่งจะเป็น
อาจจะแมนนวลนะ
คือที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้หมดเลยพี่แอฟ ก็คือว่าเขาจะเป็น ให้เราหมุนเองนะคะเพื่อความสวยงามในโครงการเนี่ยหลังคาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทั้งโครงการเลย
ค่ะ ใช่ แล้วก็หมุนง่ายเนาะไม่ได้แบบหมุนยากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ สะดวกสบายมากๆค่ะ แล้วถัดเข้ามาในส่วนของตัวบ้านนะคะพี่แอฟ ถัดเข้ามาเนี่ยตรงนี้มีพื้นที่ที่จะวางเป็นส่วนของ living room นะคะ จะวางเป็นโซฟาเบดก็ได้ค่ะ
ใช
หรือ่ว่าจะวางเป็นโซฟาตัว L เพื่อกั้นพื้นที่ก็ได้ ส่วนด้านซ้ายมือของเบลนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่นะคะที่จะสามารถทำเป็นส่วนของชั้นวางทีวีจะทำเป็นวางโต๊ะเตี้ยก็ได้นะคะ
ใช่
หรือว่าจะทำเป็นชุดบิวนะคะ
ใช่
เพื่อจะมีเก็บของอุปกรณ์ หรือว่าทำเป็นชุดตู้โชว์ต่างๆได้ค่ะ
ค่ะแล้วพอแค่นี้ยังไม่พอเนาะเป็นโซฟาเป็นอะไรแล้วก็ถัดไปยังมีพื้นที่เหลือนะคะก็สามารถวางแบบเป็น
ค่ะ
โต๊ะรับแขกทานข้าวมุมทำงาน
โต๊ะทานข้าว
โต๊ะถ้าแบบนั่งสัก6คนนี่ได้เลยเนาะน้องเบล
ได้ค่ะความกว้างเนี่ยได้เลยหรือว่าถ้าอยากจะวางเป็นโต๊ะกลมก็สามารถวางได้
ใช่ ใช่และยังมีพื้นที่เหลือนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนที่เราทำครัวข้างในเนาะแล้วก็วางเป็นในส่วนของตู้เย็น
ใช่ค่ะ ใช่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอันนี้ก็สามารถวางได้นะคะยังพอมีพื้นที่เหลือเยอะเลย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่าตัวบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านทาวน์โฮมนะคะแต่เบลเดินเข้ามาเนี่ยภายในบ้านเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเลยเพราะว่าตัวบ้านหลังนี้นะคะมีบานกระจกขนาดใหญ่นะคะทั้งทางหน้าบ้านนะคะแล้วก็ทางหลังบ้านค่ะพี่แอฟ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยได้รับแสงธรรมชาตินะคะเวลาแสงส่องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโปร่งไม่ได้ดูอึดอัดมากเกินไปค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องโถงข้างล่างนะคะยังมีห้องน้ำให้ใช้สอยอีกห้องหนึ่งเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะในส่วนของห้องน้ำก็มีฟังก์ชันครบเนาะก็จะมีในส่วนของตัวอ่างล้างมือแล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ให้แต่ในส่วนห้องน้ำเนี่ยอาจจะแบบ ไม่มี shower ให้นะคะในส่วนของอาบน้ำก็จะเป็นแบบรับแขกเฉยๆในห้องข้างล่างและยังมีกิมมิคเล็กๆนิดนึงเนาะตรงที่อ่างล้างหน้าค่ะก็จะมีที่ให้วางของ เบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักค่ะ
แล้วก็ถัดมาในส่วนของห้องครัวนะคะห้องครัวที่นี่นะคะของเราก็มีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นจุดซิงค์ล้างจานนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยผนังของตัวห้องครัวนะคะนี่เลยเราปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งจะทำให้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะถัดมาในส่วนของลานซักล้างด้านข้างนะคะตรงนี้เราก็ทำจุดติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีจุดที่วางสำหรับวางเครื่องซักผ้าให้แล้วค่ะ
หลังนี้นะคะนอกจากคุ้มเรื่องการใช้งานแล้วเรายังมีเหล็กดัดที่ติดไว้ให้เรียบร้อยคราวนี้ก็ทั้งหลังเลยเนาะที่เรามีเหล็กดัดให้
ใช่ คือมีประตูบานเลื่อนใช่ไหมมุ้งลวดแล้วก็เหล็กดัด
มีเหล็กดัด
ซึ่ง
เหล็กดัดนี่ทำทั้งหลังนี้ก็ประหยัดงบไปได้ประมาณ 4-5 หมื่นเลยนะคะทีเดียว
โหคือตัวบ้านหลังนี้มีให้แล้วใช่ไหมคะตรงนี้เจ้าของบ้านใหม่นะคะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ชั้น2ของเรานะคะมีถึง2ห้องนอนค่ะพี่แอฟแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องนอนแรกกันก่อนนะคะจะอยู่ฝั่งของหน้าบ้านค่ะพี่แอฟ ห้องนอนนี้นะคะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยค่ะคือขนาดกว้างเท่ากับขนาดตัวบ้านเลยพี่แอฟ
ใช่ วางเตียง6ฟุตได้เนาะน้องเบล
ได้เลยค่ะแล้วก็วางเตียงได้แล้วเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือนะคะที่จะสามารถวางส่วนของตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะวางเป็นทีวีก็ได้
ค่ะ แล้วก็สำหรับที่ห้องนี้ค่ะมีปลั๊กทีวีแล้วก็มีในส่วนของปลั๊กสำหรับใช้งาน
ใช่
เยอะแยะเลยเนาะเนี่ยมี1 จุด
ใช่ มีหลายจุด
2 จุด ฝั่งนี้ก็มีสำหรับถ้าทำเป็นแบบโต๊ะทำงานตรงนี้ก็มีปลั๊ก support เนาะ
ใช
ที่วีตรงนู้นก็มีปลั๊กค่ะเตียง6 ฟุตนี่คือสบายมาก
ใช่ค่ะ ใช่กว้างขวางมากเลยเนอะพี่แอฟเนอะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะตัวห้องนี้นะคะ
ใช่
มองออกไปที่ระเบียงแล้วเนี่ยสามารถมองได้ไปถึงสวนส่วนกลางของโครงการเลยค่ะ
ใช่
แล้วมาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำที่นี่นะคะ แบ่งสัดส่วนการใช้งานได้อย่างชัดเจนดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ฝั่งขวามือของเบลนะคะ ก็จะเป็นส่วนของอ่างล้างหน้าค่ะ มาในสุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะ และด้านหน้าตรงกระจกตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ที่จะสามารถวางของใช้ได้นะคะ ของคุณผู้หญิงหรือของคุณผู้ชายค่ะ ถัดมาด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็วางในส่วนของชักโครกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่ค่ะ แบ่งกั้นห้องในส่วนของอาบน้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาอาบน้ำนะคะ ก็คือจะไม่เปียกหรือว่าไม่กระเด็นออกมาด้านนอกแน่นอนค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้เราแจ้งเนาะว่าชั้น2ค่ะมี2ห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของชั้นที่2เรายังอยู่ชั้นที่2กันอยู่เลยอันนี้นะคะห้องนี้ก็คือสามารถวางเตียง3ฟุตครึ่งได้5ฟุตได้อยู่เนาะน้องเบล
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ความกว้างนี่คือยังสามารถวางได้อยู่
ใช่ แต่ไม่ใช่หมดแค่ส่วนนี้ค่ะขวามือของเรายังมีในส่วนของที่สามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำงานโต๊ะแบบเขียนหนังสือเนาะถ้าเป็นห้องลูก
ใช่ ถ้าสมาชิกไม่ได้เยอะนะคะจริงๆ
จ้ะ
ห้องทำงานของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยก็คือสามารถแบ่งโซนกันคนละฝั่งได้เลยเนาะ คือแต่ละท่านก็สามารถสร้างมุมของตัวเองนะคะ เป็นเหมือน co-working space
ใช่
วัยรุ่นสมัยนี้นะคะ ก็จะต้องมีพื้นที่ co-working space นะคะ ในส่วนของบางทีเรา work from home เนาะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็ยังมีห้องนี้นะคะ ที่เอาไว้รองรับกับสำหรับของคุณผู้ชมได้ค่ะ พี่แอฟคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 3 แล้วค่ะ คือ
ชั้นบนสุด
ใช่ คือมีความกว้างขวางมากค่ะที่นี่ ตรงนี้นะคะ จุดที่เรายืนกันนะคะ จริงๆเหมือนถ้าตัวแปลนบ้านเลยเนี่ย มันเป็นมุมนั่งเล่นเนาะ
ใช่เป็น living สำหรับพักผ่อนชั้นบนในตรงโซนนี้มันจะ
ใช่
private เนาะก็จะมีห้องนอนแล้วก็จะมีในส่วนของ living สามารถใช้สอยในส่วนนี้ได้
ใช่ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยคือเขาดีไซน์เอาไว้แล้ว ก็คือตรงนี้เนี่ยทำเป็นส่วนของห้องแต่งตัวเนาะจะสังเกตเห็นว่ามีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ใช่ ก็มีตู้เสื้อผ้า
ตรงนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยเนาะพี่แอฟ
ใช่เนี่ย คือวัสดุอะไรคือค่อนข้างดีก็สามารถใช้ต่อได้เลย
ใช่
แต่ถ้าสมมติโซนนี้ถ้าไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าทำอะไรได้บ้างคะน้องเบล
ค่ะ จริงๆก็ถ้าหากว่าไม่ได้อยากแบบทำเป็นส่วนของห้องแต่งตัวเนอะเราก็ทำเป็นมุมนั่งเล่น
ใช่
หรือว่าเป็นมุมสำหรับแบบว่ามานั่งดูทีวีหรือว่านั่งแบบ คลายเครียดก่อนที่
พักผ่อนนะ
พักผ่อนก่อนที่จะเข้าไปในห้องนอนกัน
ด้วยอย่างชั้น3เนี่ยมันค่อนข้างจะ private ซึ่งมีแค่ห้องนอนเราแล้วก็
ใช่
living อันเนี้ยเราอยาก่จะดีไซน์ในส่วนของการพักผ่อนส่วนตัวมาก
ใช ใช่ ค่ะบางทีแบบต้องการแบบว่านั่งดูทีวีเงียบๆคนเดียวหรือว่ามุมหนังสือจะวางเป็นโซฟาอ่านหนังสือแบบให้เพลินๆก่อนที่จะเข้าไปนอนตรงนี้ก็ดีไซน์ได้ค่ะ
ใช่ ตรงนี้เราก็มีปลั๊กด้วยก็สะดวกสบายเนาะถ้าสมมติเราจะวางแผนทำอย่างอื่นค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ถัดมานิดนึงกิมมิกนิดนึงตรงข้างยังมีระเบียง
ค่ะ ลองไปดูสิคะพี่แอฟตรงนี้จริงๆเบลที่เบลดีไซน์คือที่เห็นเลยเนี่ยคืออาจจะทำเป็นมุมสวนเล็กๆก็ได้
<laughs>
จะวางเป็นต้นไม้กระถางที่พื้นก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะทำเป็นสวนแนวตั้ง
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะฮิตเป็นแบบว่าสวนแนวตั้งกันนะคะ บางทีเราต้องการพื้นที่ที่แบบว่าให้มันดูพักผ่อนบ้าง
พักผ่อน
แบบว่ามีแบบว่า ได้สูดอากาศบริสุทธิ์บ้างอยู่ภายในบ้านเรานะคะจริงๆมันก็สามารถดีไซน์ได้ค่ะแล้วก็
ค่ะแต่ก็ สังเกตนิดนึงมันจะมีในส่วนของก๊อกน้ำแล้วก็ปลั๊กไฟถ้าสมมติเราอยากออกแบบในส่วนของว่าอยากจะซักผ้าตู้อบอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถวางตู้อบเครื่องซักผ้าได้เลยเพราะเรามีจุดปลั๊กให้ด้วย
ใช่ค่ะอ๋อถ้าวางเครื่องซักผ้าวางตู้อบเสร็จปุ๊บเราทำแบบว่า
ใช่ ซักผ้าเสร็จอ่ะ
ปุ๊บเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าเลย่
ใช อ่ะ
จริงๆเพราะว่าตัวชั้น3เนี่ยมันจริงๆมันกว้างมากเป็นเหมือนเพนท์เฮาส์เลยเนอะพี่แอมเนอะ
นะ feeling คอนโดได้
ใช่ค่ะจริงๆก็สามารถดีไซน์ได้ค่ะแล้วแต่ผู้อยู่อาศัยเลยค่ะ พี่แอฟคะเรามาดูในส่วนของห้องนอนที่ชั้น3 กัน
ใช่ห้องนอนใหญ่ที่เราบอกเมื่อกี้เนาะว่ามีเพนท์เฮาส์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้น3นะคะตรงนี้เนี่ยคือทาเป็นสีเทาไว้แล้วเรียบร้อย บางทีเราอยากจะคือพอทาสีเทาเนี่ยมันให้ mood and tone แบบความแบบว่าเงียบสงบเนอะแบบว่าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะตรงนี้มีพื้นที่กว้างที่จะวางเตียงขนาด6ฟุตได้เลยค่ะพี่แอฟ
อ่ะ ใช่แล้วก็มีปลั๊กให้เรียบร้อยสมมติทำโคม่ไฟทำหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ใช สามารถทำได้เลย
ส่วนฝั่งนี้ก็มีในจุดของปลั๊กทีวีแล้วก็มีจุดเชื่อมทีวีให้เรียบร้อยในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นลูกค้าวางทีวีเนาะทำ built-in อ่ะ
ใช่แบบว่า built-in ให้สวยๆวางแบบว่าเครื่องประดับหรือว่าวางตู้โชว์ของตกแต่งต่างๆนะคะดีไซน์ได้เลย
ใช่ แต่ว่าห้องนี้นิดนึงนะคะตรงนี้
ใช่พี่แอฟ
ออกแบบมา เป็นประตูสไลดี
โอ้ยด
์
อันนี้คือมันดีอย่างดีต่อการใช้งานก็คือว่ามันไม่กินพื้นที่เนาะบางทีแบบประตูห้องนอนแบบบานสวิงอาจจะ
ใช่ ติดเตียงอ่ะเปิดมาอ้าวเจอเตียง
ใช่ไหม ใช่อันนี้ก็คือทางเนี่ยตัวบ้านหลังนี้คือแก้ไขปัญหานี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะใช้เป็นบานสไลด์นะคะดีมากๆเลยพี่แล้วก็ที่สำคัญชั้น3คือก็มีในส่วนของระเบียงด้วยนะคะอันนี้มองไปนะคะก็จะไปชนกับทางหน้าบ้านนะคะแล้วก็ที่
ใช่ ใช่ ใช่
สำคัญก็คือว่ามองไปทางขวามือของเราค่ะพี่แอฟ
เจอวิว
วิวสวนเป็นสวนส่วนกลางนะคะ
จะวิวเดียวกับชั้นสองเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าห้องเนี่ยอยู่ทางหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็บางทีเราตื่นนอนยังไม่ได้อยากจะลงไปข้างล่างเนาะก็ออกไป
ใช่ชมวิว
ชมวิวกันก่อนเนาะแล้วถัดมาในส่วนของห้องน้ำนะคะคือห้องนอนเนี้ยค่ะจะมีห้องน้ำในตัวนะคะพี่แอฟ
ค่ะส่วนตัวมาก
ใช่แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็คือเราก็จะมีเรื่องของสุขภัณฑ์แยกสัดส่วนให้แล้วนะคะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้แล้วนะคะฟังก์ชันใช้งานชัดเจนค่ะตรงนี้เราก็จะมีพื้นที่นะคะที่จะวางพวกอุปกรณ์นะคะพวกครีมของต่างๆนะคะของคุณผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชายนะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ค่ะมีตู้เก็บของได้เนอะเผื่อแบบบางทีอยากจะเก็บของอะไรที่ต้องใช้ในส่วนของห้องน้ำนะคะตรงนี้เรามีตู้ให้แล้วเรียบร้อยถัดมาตรงนี้ก็เป็นส่วนของชักโครกนะคะก็คือตรงนี้ทำธุระอะไรพื้นไม่เปียกบางท่านไม่ชอบ
อ่า ใช้ของได้ อ่า ใช่
อันนี้ก็คือแบบแบ่งชัดเจนค่ะแล้วก็ด้านในเนี่ยเรามี
ค่ะ
shower box แล้วนะคะ
ถูก อันนี้ส่วนของห้องอาบน้ำข้างในก็มีครบเลยในส่วนของ shower เครื่องทำน้ำอุ่นหลังนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ด้วยค่ะ
ใช่
แล้วก็มีติดแบบที่วางของเบ็ดเตล็ดใช้สอยเวลาอาบน้ำปุ๊บไม่กระเด็นเพราะว่าตรงนี้เรามี
ค่ะ shower box ปิดกั้นเรียบร้อยนะคะ
shower box ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมีบานกระทุ้งนะคะ เพื่อระบายอากาศให้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้เราก็ไปดูบ้านจริงกันแล้วนะคะน้องเบลเดี๋ยวเราสรุปฟังก์ชันให้ท่านผู้ชมฟังอีกสักทีหนึ่ง
ได้เลยค่ะสำหรับบ้านกลางเมืองราชพฤกษ์-พระราม5นะคะ บ้านหลังนี้มาในที่ดิน 17 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะพี่แอฟ
ค่ะที่จอดรถที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะคือค่อนข้างกว้างเลยจอดได้2คัน
ใช่ค่ะคือบาง
หลักๆเลยชอบมาก
พี่แอฟชอบอะไรชั้น
ชั้น 2
2 อ๋อเบลชอบตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเป็นทาวน์โฮมนะคะ
ใช่
แต่ตัวบ้านเนี่ยมีประตูเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่ แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีช่องแสงนะคะ ที่ค่อนข้างเยอะค่ะทำให้ภายในบ้านเนี่ยไม่ดูแออัดเนอะแล้วก็ทำให้ภายในบ้านเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นนะคะ
แล้วความคุ้มอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังเนี้ยมีมุ้งลวดเหล็กดัดแล้วน้องเบล
ใช่ถูกต้องค่ะ อันนี้คือถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านไหนได้หลังนี้ไปนะคะ ถือว่า save cost ได้ดีมากเลย
ใช่ อ๋อแล้วก็ครัวก็ทำแล้ว
ใช่ครัวทำแล้วค่ะ แล้วก็ชั้น 3 ค่ะเพนท์เฮาส์คือถ้าแบบว่า
จ้ะ อ๋อ
สมาชิกไม่ได้เยอะชั้น 3 เนี่ยคือทำเป็นแบบส่วนของเพนท์เฮาส์ให้ความเป็นส่วนตัวได้มากเลยนะคะพี่แอฟถือว่าฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยเนาะ
ใช่ถ้าสมมติว่าเราทำเป็นโฮมออฟฟิศข้างล่างเนี่ยเราทำเป็นแบบ พนักงานทำงานเนาะชั้นที่2ก็อาจจะเป็นออฟฟิศเล็กๆนิดนึงชั้น3เนี่ยมันได้อารมณ์ส่วนตัว คือ
สำหรับคืออาจจะทำแบบข้างล่างทำเป็นโฮมออฟฟิศชั้นบนเนี่ยคืออยู่อาศัยก็สามารถทำได้เนาะ
ค่ะอย่างที่เราบอกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ คือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศหรืออยู่อาศัยยังไงก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ส่วนกลางเนาะน้องเบล
ใช่ค่ะ คือส่วนกลางที่นี่นะคะหรูหรามากตามแบบว่าสไตล์ของ AP เลยค่ะพี่แอฟ
ใช่
มีทั้งโซนของสนามเด็กเล่นนะคะ มีสวนนี่ตรงนี้ที่เรายืนนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นสวนสนามเด็กเล่นนะคะ โดยพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นยาง รองรับสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กเล็ก เด็กแดงมีเด็กมีหลานนะคะ ตรงนี้มาวิ่งเล่นนะคะในยามเย็นก็คือพื้นตรงนี้รองรับด้วยเวลาล้มเนี่ยก็คือ
Safe
safe เด็กได้ดีนะคะ
ใช่
ถัดมาด้านหลังค่ะพี่แอฟตรงนี้ส่วนกลางเขาหรูหรามาก
โอ้โห มีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสค่ะ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์นะคะ ตามแบบฉบับของ AP เลยค่ะ ให้ความหรูหราแล้วก็สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้เรายืนตรงนี้ค่ะมันจะมีลู่ เรามาวิ่งได้ตรงนี้เราก็สามารถวิ่งรอบสวนได้เนาะก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> ใช
ใช่ เหนื่อยนะพี่แอฟก็คือถ้าสมมุติว่าเด็กๆวิ่งเล่นกันแถวนี้นะคะ
่
คุณพ่อคุณแม่มาเดินวิ่งจ็อกกิ้งยามเย็นตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีพื้นที่รองรับอยู่นะคะ
น้องเบลนอกจากฟังก์ชันที่ครบส่วนกลางที่เพียบพร้อมแล้วเนี่ยทำเลนะก็ไม่แพ้เลย
สุดยอดมากที่นี่ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้เรื่องของรถไฟฟ้านะคะคือตรงนี้อยู่ตรงซอยบางไผ่21ค่ะพี่แอฟถ้าหากว่าเราจะข้ามสะพานพระราม5ไปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็เป็นแยกแครายแล้ว
ใช่
ก็จะใกล้รถไฟฟ้านะคะสายสีม่วงนะคะสถานีกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เดินทางได้หลายเส้นทางเลยเนาะรถไฟฟ้ารถ
ใช่
สาธารณะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถไปขึ้นได้ตรงติวานนท์ค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านไหนต้องการออกทางกาญจนานะคะก็ผ่านวงเวียนพระราม5ไปทางด้านหลังได้เลยหรือว่าคนไหนที่ทำงานอยู่ในเมืองนะคะตรงนี้ก็สะดวกไม่แพ้กันค่ะใช้เส้นวงเวียนนะคะมุ่งหน้าสู่เส้นสาทรได้เลยค่ะพี่แอฟ
ค่ะนอกจากทำเลดีแล้วยังใกล้ห้างสรรพสินค้า
ถูกต้องค่ะห้างเดอะมอลล์งามวงวาน่
ใช
เซ็นทรัลรัตนทิเบศค่ะห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะหรือใกล้ๆตรงนี้นะคะก็จะมีคริสตัลนะคะตรงราชพฤกษ์ค่ะเดอะวอล์กราชพฤกษ์นะคะแล้วก็อนาคตค่ะใกล้ห้างกับเซ็นทรัลราชพฤกษ์ด้วยนะคะ
ค่ะส่วนใครที่ช้อปปิ้งซื้อของแมคโครก็ใกล้นะ
คุณ
โลตัสก็ใกล้ค่ะตรงนี้
ใช่ค่ะแม่บ้านนะคะชอบซื้อกับข้าวนะคะยามเย็นนะคะตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ตลาดพระราม 5
ของกินอร่อยมากๆค่ะตรงนี้
ใช่
ถือว่าเป็นทำเลที่แบบว่าสะดวกสบายนะคะเข้าออกก็สะดวกนะคะ
ยังไม่จบแค่นี้ตรงนี้ยังมีโรงเรียนด้วยนะ ใกล้โรงเรียนเด่นล่า
หรือว่าตรงข้ามไปนิดนึงนะคะโรงเรียนประสาทวิทยานะคะหรือว่าจะถัดไปด้านหลังนิดนึงค่ะมีโรงเรียนสตรีนนท์นะคะคือตอบโจทย์ทุกแบบทุก generation เลย
ใช่
แอบกระซิบอีกนิดนึงเส้นนครอินทร์นะคะมีมอราชพฤกษ์ด้วยนะคะ
จ้ะ โอ้โห ตอบโจทย์ตามชื่อโครงการเลยเนาะ
ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะตามคอนเซปต์เขาค่ะบ้านกลางเมืองที่อยู่ใจกลางเมืองค่ะพี่แอฟ
กลางเมืองจริงๆใกล้ทุกอย่างสะดวกสบาย
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
โอ้โหน้องเบลทำเลก็ดีฟังก์ชันก็ได้ส่วนกลางก็หรูหราอีก
ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะเท่าไหร่
โหไม่อยากจะบอกราคาเลยค่ะพี่แอฟแต่ว่าต้องบอกให้ท่านผู้ชมทราบแล้วล่ะค่ะว่าบ้านหลังนี้นะคะบ้านกลางเมืองราชพฤกษ์พระราม5ค่ะมาในราคาสุดพิเศษนะคะเพียง 3,690,000 บาทค่ะ
โอ้โหราคานี้แบบดีมาก
ใช่คือพิเศษจริงๆนะคะราคาไม่ถึง4ล้านนะคะได้ในทำเลนครอินทร์ราชพฤกษ์พระราม 5ค่ะใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้โรงเรียนนะคะถ้าหากว่าใครได้บ้านหลังนี้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มสุดยอดเลยล่ะค่ะ
ใช่ ครั้งต่อไปนะคะเราจะไปหลังไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะส่วนถ้าใครอยากติดตาม Bangkok Asset ค่ะมีช่องทางคือ Facebook YouTube TikTok นะคะ
หรือว่า Instagram ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ